ตรงนี้กว่าจะจบก็ประมาณ5 ล้านปลายๆนะครับเกือบ6 ล้านครับ5 ล้านปลายๆได้ อันนี้ก็อยู่ที่ปาดังเบซาร์นะครับ ตึก เลี้ยงนก3ชั้นนะครับพักอาศัย1ชั้นนะครับชั้นล่างสุดพักอาศัยข้างบนมีดาดฟ้ามีหลังคานะครับมีห้องน้ำเป็นระบบโรงงานนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ไล่ระบบอยู่นะครับภายในก็จบหมดแล้วนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องควบคุมนะครับ2ห้องแล้วก็อันนี้เป็นห้องนอนมีห้องน้ำในตัวนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จดีนะครับ อาบน้ำแล้วก็อ่างล้างหน้าแล้วก็ชักโครกนะครับตรงนี้2ห้องนะครับมีระบบไฟฟ้า พัดลม1ตัวนะครับ ก็ สำหรับโรงงานนะครับนี่ก็จะเป็นโรงงานส่งออกของนะครับชายแดนมาเลเซียนะครับเหมือนกัน2ห้องนะครับมีห้องน้ำห้องอาบน้ำห้องส้วมนะครับเรียบร้อย ด้านนอกก็ต่อเติมนะครับ อันนี้จะเป็นห้องปั๊มนะครับสำหรับ เครื่องกรองน้ำนะครับ นี่อันนี้กรองน้ำกินนะครับสำหรับโรงงานนะครับกรองเกลือกรองคลอรีนเรียบร้อยนะครับ อันนี้สำหรับบ้านนกนะครับถังชุดนี้ สวยนะครับโรงงานนี้ นี่ก็เป็นส่วนนอกอาคารนะครับ มีบ้านนกมีห้องพักแล้วก็มีห้องน้ำห้องอาบน้ำเรียบร้อยนะครับเป็นโกดัง มีห้องปั๊มอยู่ด้านนี้ ต่อเข้าไปใช้ในบ้านนกนะครับ หลังนี้ก็ประมาณ5 ล้านถึง6 ล้านบาทนะครับบ้านนก3ชั้น ห้องพักอาศัย2ห้องนะครับห้องน้ำในตัวแล้วก็ห้องน้ำแยกอีก4ห้องนะครับ โอเคครับอันนี้ก็จะติดไฟฟ้าป้องกันรอบตัวอาคารนะครับอันนี้ติดไว้ที่ชั้น2นะครับ นี่ก็เตรียมงานไปต่อนะครับอันนี้ก็ต่อลำโพงนะครับเราก็จะนั่งต่อกันข้างล่างนะครับ เป็นชุดนะ ชุดกี่ดอก
3 ดอก
3 ดอกอ๋อเดี๋ยวเราไปเข้าอีกทีนึง อันนี้เราก็จะติดลูกเต๋านะครับแล้วก็เป็นเครื่อง ปล่อยกระแสไฟนะครับ ต่อบวกลบนะครับขึ้นไปนะครับ ก็ไฟแรงนะครับพอสมควรนะ ข้อควรระวังนะครับข้อควรระวังของเรื่องนี้นะครับตอนที่เราลากสายนะครับจากประสบการณ์แล้วนะครับถ้าเราผ่านท่อไปนะครับ เวลาที่มี ศัตรูนะครับไฟช็อตนะครับไฟจะแลบทั้งเส้นนะครับไฟจะ ออกมาตามสลิงนะครับ แล้วก็ทำให้ท่อนะครับ ร้อนนะครับ หรืออาจจะไหม้ได้นะครับ ในบางครั้งถ้ามีศัตรูเยอะนะครับ ช็อตบ่อยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วจะทำยังไงนะครับ เราก็แค่ หาท่อนะครับ เล็กๆ ที่เป็นรูเล็ก ๆ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเอาลวดสลิงนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ระหว่างท่อ น้ำทิ้งเรานะครับ ให้ผ่านเข้าไปนะครับ ถ้าลำพังมีแต่ผนังนะครับ มันก็จะไม่เกิด ไฟฟ้าช็อตนะครับ นอกจากมีศัตรูเข้าไปชน สายลวดนะครับ ผมใช้เป็นไอ้ท่อแรงดันสูงนะครับ ท่อ PE นะครับอันนี้เดี๋ยวเราตัดยาวสัก10เซนนะครับ10 ถึง 12เซนนะครับ ใส่ระหว่างท่อ PVC นะครับ อันนี้ข้างบนก็เรียบร้อยนะครับ เหลือไล่เก็บงานเก็บรายละเอียด เหลือไฟช็อตรอบนอกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ไล่ test เปิดระบบเต็มรูปแบบนะครับ ก็ ผมจะใช้เป็นลวดสลิงนะครับ มีลวดสลิงก็มีหลายประเภทนะครับ มีสลิงลวดเหล็ก ไอตัวนี้นะครับ ไอตัวนี้ลวดสเตนเลสนะครับ เป็นเหล็กก็ จะขึ้นสนิมนะครับ แต่จะไม่ขาดง่าย ๆนะครับ นอกจากเราขันตึงหรือตามมุมตึกนะครับ ต้องระวังนะครับ ถ้ามุมตึกนะครับ ถ้าเป็นสลิงก็ประมาณ700สลิงเหล็กนะครับสเตนเลสก็ประมาณ3,000นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ บริเวณท่อนะครับ ท่อ PVC เดี๋ยวเราจะสวม ไว้อย่างนี้นะครับ นี่ เราจะติดไว้อย่างนี้นะครับ นี่ ตรงท่อ PVC อยู่จุดนี้นะครับ ท่อ PVC เราก็วิ่งไว้หลังท่อนะครับ ไฟก็จะไม่ช็อตท่อนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ นี่เราติดต่ำว่ารูนะครับ รู เข้านะครับจิ้งจกตุ๊กแกสามารถเข้าไปในรูนี้ได้นะครับ แต่ด้านในก็เข้าไม่ได้นะครับ ผมติดมุ้งลวดอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังนี้ใหญ่โตมากนะครับ ต่อเติมออกไปด้านนอกอีกหลังนะครับ หลังนี้กว่าจะจบก็ประมาณ5 ล้านปลายๆนะครับ จบ6 ล้านนะครับ5 ล้านปลายๆได้ ก็เดี๋ยวพาเดินดูด้านในนะครับ ภายในห้องควบคุมนะครับ เราเข้ามานะครับ ห้องควบคุมก็จะอยู่ขวามือนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นชุดระบบน้ำนะครับ พ่นหมอกแรงดันสูง แล้วก็ปั๊มน้ำสูบขึ้นไปใช้ภายในตึกนะครับ มีแท้งน้ำเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเดิน เมนไฟนะครับ เข้ามาจุดนี้นะครับ แล้วเราก็จ่ายไฟ จ่ายเข้าตู้ จ่ายเครื่องเสียง จ่ายเข้าบ้านนกทั้งหมดนะครับ มีกล้องวงจรปิด มีพร้อมนะครับพัดลมเรียบร้อยนะครับ นี่เราเปิดเสียงแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้นะครับ ตู้ควบคุมก็จะเป็นระบบออนไลน์นะครับ อันนี้ยังขาด สวิตช์ ออนไลน์อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ก็เหมือนเดิมนะครับ เราแยกชัดเจนนะครับ เสียงนอกเสียงนำนะครับ เสียงนำทางนะครับ หรือจะเป็นป้ายแล้วก็ติดให้ชัดเจนนะครับ อันนี้วาล์วปั๊มแรงดันสูงนะครับ ปั๊มแรงดันสูงจ่ายน้ำมานะครับถังน้ำไม่ผ่านปั๊มน้ำนะครับ วิ่งเข้าปั๊มแรงดันสูงนะครับ สูบแล้วก็พ่นออกไปนะครับ ไประหว่างชั้นนะครับ ชั้น1ชั้น2ชั้น3นะครับ3ชั้นนะครับ จุดนี้ นี้ เป็นบันไดอยู่นอกตัวบ้านนกนะครับบ้านนกใช้แบบลิฟต์นะครับ อันนี้เราก็จะ ทำช่อง กันแมลงนะครับติดเป็นมุ้งลวดนะครับที่เห็นนี้อันนี้มุ้งลวดนะครับที่ผมชี้เมื่อกี้นะครับถึงศัตรูจะเข้ามาได้นะครับก็ติดมุ้งลวดตัวนี้นะครับ นี่ก็ล้างพื้นนะครับนี่จะเป็นช่องลิฟต์นะครับช่องลิฟต์ นู่นอะ ถึงนู่นนะครับ ชั้น1นะครับชั้น2นะครับชั้น3นะครับเป็นช่องลิฟต์หอนกนะครับ อันนี้เราก็น้ำที่ขึ้นมาจากปั๊มนะครับขึ้นมากระจายไปชั้น1นะครับ กระจายไปชั้น2นะครับ แล้วก็กระจายไปชั้น3ส่วนท่อน้ำอันนี้เราเดินมาต่อก๊อกนะครับก๊อกน้ำไปใช้ เพื่อล้างพื้นอย่างนี้ครับเราก็จะล้างพื้นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีพัดลมดูดอากาศอยู่หลังตึกนะครับ2ตัวนะครับ นี่ด้านหน้านกเข้านะครับเวียนซ้าย มามีลำโพงนำนะครับมีปลั๊ก power นะครับไว้เสียบใช้งานนะครับเราเสียบปลั๊ก power เพื่อใช้งานมาที่ตัว อย่างเช่นล้างพื้นอย่างนี้นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นที่เห็นเนี่ยปลั๊ก power สามารถทำเป็นฮีเตอร์หรือว่าเครื่องปั่นหมอกก็ได้นะครับไอชุดนี้จะเป็นกล้องวงจรปิดนะครับสามารถยืดและขยาย ต่อสายแลนไว้เรียบร้อยนะครับ เสียงน้ำเราก็จะติดประมาณนี้นะครับตัวที่1หันไปหาตัวนี้นะครับตัวหันไปหาตรงทางลงนะทางลงก็จะเรียกลงมา นี้จะเป็นไม้สยาหินนะครับแล้วก็เป็นไม้มุมโดยเฉพาะนะครับไม่ได้ตัดตัวนี้นะครับเป็นมุม สำเร็จรูปแบบนี้มันก็จะแพงกว่าที่เราซื้อไม้มาตัดอยู่ ก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเราตัดเองก็ประมาณ12 บาท ซื้อมุมมาก็ประมาณ24 บาทอย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับผมยิงแบบ2วิธีนะครับ คือแบบที่1นะครับยิง2ล็อกกับแบบที่2ยิง3ล็อกนะครับทำไมยิงแบบนี้นะครับเพราะว่าตัวอาคารนะครับของเรามัน ไม่เกิน4 เมตรนะครับ ไม่เกิน4 เมตรแต่เราซื้อไม้5 เมตรมานะครับ5 เมตรกว่าๆ4 เมตรกว่าๆมาเนี่ยเศษมันเหลือเยอะผมก็ต้องจับยิงเป็น3ล็อกนะครับหาร3นี่เพื่อจะเอาเศษมันใช้นะครับจะได้เหลือไม่เยอะ หัวเซนเซอร์ก็อยู่จุดชั้น1นะครับความชื้น76นะครับอุณหภูมิอยู่28นะครับตรงนี้นี่ ก็มีหลอดไฟนะครับเสียงนำมีหลอดไฟก็หลอดไฟก็ไปปิดด้านล่างนะครับ ชั้น1นะครับมีจุดเดียว อันนี้ก็จะเป็นลำโพงเสียงนำนะครับ HP 5000 นะครับ